Gaster Beast นะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Hap Happy Wolo Happy อะไรก็ไม่รู้ แล้วผมจะมาเล่นกันนะครับ โอเคเราจะมาเริ่มด่านที่หนึ่งนะครับ ด่านที่หนึ่งนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นด่านผลทดสอบที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในชีวิต นี่ไงโคตรง่ายเลย ง่ายแบบเพกันนะ เอี้ยเออ เอา อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้หักขากู ขากูเออ วู้ อืมอันมันต้องมันต้องมันต้อง โอ้ยห้าสิบสอง โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยตกใจหมดเลย อมมา มาห้าสี่เมตรเว้ย โอ้เจ๊เดาแล้วรถติดติดติด ติด ติดติดอีกติดติดติดอีก ด่านนี้ผมจะตั้งชื่อว่าด่านแห่งนรกคาเสือรถที่มาทับตีนกูจะกัดเพราะว่ามันจะทำให้ผมน่ารำคาญหงุดหงิด ใครที่อยากจะฟังผมน่ารำคาญก็ฟังนะ โอ้ ตกใจ ตกใจวัดเสียว ทำไมเบียร์มันคือบทวัดเสียเถอะวะ เดี๋ยวกูจะไปย้ายประเทศ ไปเลยเว้ย เฮียเฮียเฮีย เอ้าเดี๋ยวอ๋อฮะรอด โอ้ย รอดได้ไงวะ รอดอีกรอดอีกรอดอีกไอ้ เออ โอ้โอ้ทำขาจะขาเลย ไม่หรอกไอ้เค ยังไงการมีขาข้าเดียวมันก็มันก็เป็นเรื่องดี ไอ้หน้าเออเออ เฮ้ ว้าวอยู่กับเบนเทน อี Jesus Christ yes yes อืมเดี๋ยวมันต้องมีอะไรแปลกๆอีก เอ้ย เดี๋ยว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  อืม มันต้องเป็น อะไรวะ ไม่น่าไปเข้าใกล้เลยทำไมตัวเลอะไรพิเรนพิเรนเนี่ย โอเคคุณเข้าใจไม่ผิด กูติดบั๊ก เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบตายเว้ยเกือบตายเสียวว่ะเสียวว่ะเสียว Jesus Christ เออไอ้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  ไอ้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 ต้องมาขับนานหรือเปล่าวะ สภาพแบบนี้น่าจะตายตั้งแต่นานแล้วเนี่ย โอ้ย